ผมหน้าสดนะครับทุกคน
โอ้
อันนี้ผม
ว่าเป็นปานที่มือ ว่าเป็นปาน
มีแว่นกี่อันเนี่ย
สามสี่
กว่าจะมา
ไม่
กว่าจะขึ้นอะไร
ของพี่เขามันขึ้น18บวกไง เจ๊ แต่งหน้าบ่ายโมงเหรอ
อาบน้ำบ่ายโมง โอเค ทุกคนหนูจะไป
ช็อกโกแลต
หลับตา10 นาทีแล้วก็จะอาบน้ำ แล้วก็เจอกันที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะ
อันนี้อยู่โรงแรมเหรอ
แล้วก็ ใช่ บายบาย
บ๊ายบายทุกคน
พี่โบ